ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่ในหน้ามือถือของผมมาอีกแล้วนะฮะก็อย่างที่ผมเคยสอนไปนะก็คือผมเคยสอนการทำท่าทางที่หน้าโปรไฟล์ไปเมื่อหลายเดือนแล้วนะฮะก็วันนี้นะฮะ Roblox เขาก็ได้ปล่อยฟังก์ชันนั้นมาจริงๆ อย่างที่ผมเคยบอกไปก็คือ มันเป็นฟังก์ชันที่ Roblox เขาจะปล่อยมาอยู่แล้วนะแต่ว่าคนเล่นเขาสามารถอ้อมไปทำกันก่อนได้แล้วนะซึ่งวันนี้ Roblox เขาก็ปล่อยฟังก์ชันนั้นออกมาแล้วนะซึ่งมันปล่อยมานานแล้วแหละแต่ว่ามันยังได้แค่มือถือบางรุ่นที่ทำได้นะฮะแต่ว่าวันนี้ มือถือผมมันก็ทำได้แล้วนะผมก็เลยจะมาสอนกันแล้วกันนะซึ่งมือถือคนที่ยังทำไม่ได้นะฮะก็อาจจะต้องรออัปเดตก่อนนะฮะก็เขาอาจจะอัปเดตทีหลังก็ได้นะประมาณนี้คือเขาอัปเดตครบทุกคนอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันต้องรอสักครู่นึงนะแต่ว่ามือถือผมก็ได้มาแล้วนะฮะเข้าเป็นแอป Roblox กันเลยนะฮะเราสามารถตั้งโปรไฟล์ของเราได้แบบไม่ต้องใช้โค้ดไม่ต้องใช้แอปช่วยแล้วนะฮะสามารถตั้งใน Roblox ได้เลยนะก็คือเนี่ยมาที่ตรงนี้นะฮะมาที่ตรง หน้าเกมของเราเนี่ยแล้วก็กดเข้าไปที่หน้าอวตารของเรานั่นเองนะ เนี่ยก็หน้าอวตารนะฮะซึ่งถ้าเกิดใครได้รับฟังก์ชันใหม่นี้มาแล้วของ Roblox นะฮะมันก็จะขึ้นมาตรงข้างล่างแบบนี้เลยก็คือ edit profile picture นั่นเองนะฮะก็เป็นการแก้ไขโปรไฟล์แบบไม่ต้องใช้โค้ดแล้วนะฮะสามารถกดที่ UI ได้เลยนะฮะซึ่งเราก็สามารถกดเข้ามาได้นะฮะจากนั้นนะฮะมันจะให้เราเลือกท่าเต้นของเราว่าเราจะเอาท่าเต้นอันไหนมาเป็นโปรไฟล์เรานะซึ่งมันจะเป็นท่าเต้นที่เรามีทั้งหมดเลยนะฮะก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาอะไรนะฮะผมจะเลือกเอาไอชาชานี้แล้วกันนะฮะก็หลังจากที่เรากดเลือกมาแล้วนะฮะก็ให้เราไปกดตรงคำว่า next นะฮะแล้วก็ต่อไปนะฮะพอมาถึงคำว่า next แล้วนะฮะมันจะตอนแรกมันจะเป็นค่าแบบนี้ก่อนมี 2 ค่าให้เราปรับนะฮะก็ค่าแรกนะฮะจะเป็นการซูมก็คือซูมใกล้ซูมไกลก็สามารถตั้งได้ตรงนี้นะฮะแล้วก็ข้างล่างนะจะเป็นการหมุนนะฮะว่าจะให้หมุนไปทางซ้ายทางขวาก็สามารถหมุนไปได้เลยแล้วแต่ที่เราต้องการนะฮะแล้วก็สามารถทำแบบใกล้ไกลมากแค่ไหนก็ได้นะฮะถ้าเกิดเราอยากจะกลับไปเหมือนเดิมเนี่ยก็คือเป็นแบบไอ้ที่มันตอนแรกนะตั้งตอนแรกก็คือให้กดคำว่า default นะฮะมันก็จะตั้งค่ากลับไปที่จุดเริ่มต้นเหมือนเดิมนะประมาณนี้ก็สามารถมาเลือกตั้งกันได้นะประมาณนี้เลยก็สามารถหมุนตามสบายนะได้เลยนะแล้วก็หลังที่ทำเสร็จแล้วนะก็สามารถมากดตรง next อีกรอบหนึ่งได้นะฮะพอกด next แล้วนะมันก็จะ preview นะให้ดูว่าตอนนี้หน้าตาของเราเป็นไงกันบ้างนะเราจะเอาแบบนี้ใช่ไหมนะมันจะมีดูอยู่ 2 แบบนะก็คือเนี่ยอันนี้จะเป็นการดูแบบว่าหน้าโปรไฟล์ที่มีแค่หน้าเราใช่ไหมถ้ากดตรง view full avatar เนี่ยมันจะเป็นการดูแบบเต็มตัวนะซึ่งการตั้งรอบเดียวนะมันจะไปขึ้นทั้งส่วนของหน้าโปรไฟล์แล้วก็ไปขึ้นทั้งตรง โปรไฟล์ทั้งตัวเลยนะครับประมาณนี้มันจะขึ้นทั้ง2อันเลยนะก็จะใช้อันเดียวกันนะฮะแล้วก็พอใจแล้วนะฮะก็สามารถกด save ได้เลย เท่านี้นะฮะก็จะเป็นการเซฟ profile picture แล้วนะฮะทำให้ตอนนี้เราก็สามารถมาดูโปรไฟล์ของเรานะฮะมันก็จะเป็นแบบที่เราตั้งแล้วนะเนี่ยก็รอโหลดสักครู่หนึ่งนะ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบที่เราตั้งเรียบร้อยเลยนะฮะก็เป็นการตั้งโปรไฟล์เป็นฟังก์ชันแบบว่า Official ของ Roblox แล้วนะฮะไม่จำเป็นต้องใช้โค้ดอ้อมอะไรอีกแล้วนะฮะก็สามารถมาตั้งได้ที่หน้าแอป Roblox ในมือถือได้เลยนะซึ่งคอมไม่แน่ใจว่ามีหรือยังนะแต่ถ้าเกิดยังไม่มีก็ต้องรอต่อไปก่อนนะสำหรับคอมนะฮะโอเคก็ประมาณนี้เลยแล้วก็จะได้หน้าโปรไฟล์แบบนี้นะซึ่งแน่นอนว่ามันจะไม่อิสระเท่าการใช้วิธีโค้ดแบบวิธีก่อนนะฮะวิธีโค้ดนี่คือเราสามารถตั้งแบบ x แกน x แกน y ตั้งโปรไฟล์หน้าตั้งโปรไฟล์ตัวได้แบบแยกกันตามสบาย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นในแอปแบบนี้นะฮะเราจะตั้งแบบว่าไม่อิสระเท่านะมันจะมีแค่หมุนแล้วก็ซูมนะฮะแต่ในอนาคตก็คงจะอิสระเท่านะแต่ว่าตอนนี้มันจะยังทำได้แค่นี้อยู่นะแต่ว่าถือว่าง่ายขึ้นมากๆไม่จำเป็นต้องใช้แอปเสริมไม่ต้องใช้โค้ดไม่ต้องใช้อะไรแล้วสามารถตั้งได้เลยที่หน้าโปรไฟล์เราเองนะฮะซึ่งก่อนที่เราจะตั้งนะตัวละครของเราต้องเป็นตัวละคร R15 ก่อนถึงจะสามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้นะฮะโอเคเป็นไหมสำหรับคลิปในวันนี้สำหรับการ edit profile Roblox นะฮะซึ่งไม่ต้องใช้โค้ดแล้วนะสำหรับวิธีนี้นะฮะก็สามารถมาทำกันได้สำหรับคนที่Roblox เขาอัปเดตฟีเจอร์นี้ให้แล้วนะฮะโอเคแล้วก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะฮะก็กดไลค์ subscribe คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอต่อไปด้วยนะแล้วก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย